สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี สิบ ถึงปี สิบแปด หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่นๆที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่ แปด เก้า สาม บก.ใหญ่สยามชน โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ แปด อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หก หก
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี หัวข้อพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ สิบ ณ ห้องจัดเลี้ยงสัมมนา บี สอง หนึ่ง บี สอง สอง และ บี สอง สาม และลานโถงชั้น บี สอง อาคารรัฐสภา คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา ร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการศึกษา และเสนอแนะแนวทางด้านการสื่อสารในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดโครงการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีหัวข้อ พระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ สิบ โดยมีพลเอกสวัสดิ์ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญกล่าวเปิดโครงการ และพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย กรรมาธิการวิสามัญและประธานคณะอนุกรรมาธิการ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการ คณะอนุกรรมาธิการ สมาชิกวุฒิสภา ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สังกัดโรงเรียนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล และคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมโครงการ พลเอกสวัสดิ์ ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ กล่าวเปิดโครงการว่า คณะกรรมาธิการวิสามัญ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา ตระหนักดีว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทยมาทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของการครองแผ่นดินโดยธรรม ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระเมตตาธรรม เพื่อประโยชน์สุขของอาณาราษฎรตลอด ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นอกจากจะเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว ยังเป็นเวทีสำคัญในการปลูกฝังจิตสำนึก ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้ตระหนักถึงพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีโอกาสถ่ายทอดความจงรักภักดี ผ่านผลงานศิลปะที่เต็มไปด้วยจินตนาการ ความเข้าใจ และความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย และขอชื่นชมพร้อมให้กำลังใจกับเยาวชนที่ได้มาร่วมกิจกรรมด้วยความตั้งใจจริง ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ ถ่ายทอดเรื่องราวของพระราชกรณียกิจผ่านผลงานศิลปะ และสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเยาวชนในที่นี้ถือเป็นความหวังและพลังสำคัญ ในการพัฒนาชาติบ้าน และเป็นแบบอย่างของการมีจิตสำนึกในหน้าที่พลเมืองไทยที่ดี อันจะเป็นรากฐานสำคัญของความมั่นคงและยั่งยืนของประเทศชาติต่อไปในอนาคต พลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย กรรมาธิการวิสามัญและประธานคณะอนุกรรมาธิการ กล่าวรายงานเกี่ยวกับวัตถุประสงค์และแนวทางการดำเนินโครงการว่า โครงการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี หัวข้อ พระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ สิบ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดจนปลูกฝังเยาวชน ให้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย สอง เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชน ได้มีการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแสดงออกถึงความจงรักภักดี ในรูปแบบการสร้างสรรค์ผลงาน ผ่านการวาดภาพระบายสี และเล่าเรื่องราวผ่านภาพวาด สาม เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ และเสริมสร้างองค์ความรู้ เผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนำภาพวาดและเรื่องราว รวมถึงผลงานของผู้เข้าแข่งขัน เผยแพร่ผ่านช่องทางการสื่อสารของวุฒิสภา คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ คณะอนุกรรมาธิการศึกษาและเสนอแนะแนวทางด้านการสื่อสารในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และภาคีเครือข่าย และ สี่ เพื่อให้เด็กและเยาวชนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเปิดรับสมัครนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จากโรงเรียนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน ทั้งนี้ผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันวาดภาพระบายสีในหัวข้อพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ สิบ เพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้และถ่ายทอดเรื่องราวพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านผลงานศิลปะโดยใช้สีโปสเตอร์ลงบนกระดาษวาดเขียนขนาด เอ สาม ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ภายหลังพิธีเปิดโครงการ คณะกรรมาธิการวิสามัญได้นำคณะผู้เข้าแข่งขันเยี่ยมชมนิทรรศการของสำนักงานกปร.บริเวณห้องโถงชั้น บี สอง จากนั้นระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ผู้เข้าแข่งขันเริ่มการแข่งขันวาดภาพระบายสีหัวข้อพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ สิบ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกายังมีกิจกรรมเรื่องเล่าเบื้องหลังภาพโดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล กรรมาธิการวิสามัญและที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญเป็นวิทยากรบรรยาย จากนั้นเป็นพิธีประกาศผลผู้ชนะและพิธีมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันดังนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงกฤษพรเหมือนทอง จากโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่เด็กหญิงชยานันท์เงินชุ่ม จากโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่เด็กหญิงอรัมภาบุญจงรัก จากโรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี สมุทรปราการ นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษและรางวัลชมเชย จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า รางวัล ภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรม คณะผู้เข้าแข่งขันได้เยี่ยมชมรัฐสภาด้วย
ความเข้าใจ และความภาคภูมิใจ ในความเป็นชาติไทย
เดี๋ยวยังไงขออนุญาตทางคุณครูอ่าอยู่ด้านนอกนิดนึงก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ขอบพระคุณ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง